สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่เข้าเขต จังหวัดชัยภูมินะฮะวันนี้อยู่ใน อำเภออะไรไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็น จัตุรัสครับน่าจะอยู่ใกล้เขตจัตุรัสแล้ว นี่ก็เลยมาหา ทานอาหารตามสั่งครับแถว จัตุรัสครับ ก็มีผัดกุ้งด้วย มีข้าวขาหมูด้วย สั่งอะไรกินกัน ฮะ อาหารจานเดียว ว้าววันนี้มีข้าวขาหมูด้วยนะมีคะน้าหมูกรอบเพลงเพราะมากเลย โอ้ เดี๋ยวครับจะขอดูได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับอันนี้เป็นหอยทอด
จ้าไม่หอยทอด
สูตรอันนี้จัตุรัสแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะจัตุรัสอำเภอจัตุรัสค่ะ
อ๋อ จัตุรัสครับ ก็มาตกตอนเย็นฮะเรากำลังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเลยก็เลยแวะ
ผัดไทยห่อไข่หนึ่ง
จัตุรัสเป็นผัดไทยห่อไข่ของ สูตรอยุธยาเนาะไม่ได้บอกว่าชื่อป้าอะไรก็ ลองจดดู ขอดูนิดนึงนะครับคงไม่เป็นไร <laughs> แม่ค้าใจดีให้ถ่าย
ถามเลยค่ะ
ครับ
แม่ค้าหูจะไม่ดีถามดัง
ใช่ หอยนี่จะ แบบว่าทอด ไข่นี่ต้องกรอบไหมฮะแล้วต้องนุ่มๆของ
ๆแล้วแต่คนชอบนะคะแต่เขาสั่งแต่กรอบๆเจ้าเดียวกัน
โอ้นู่นคนนู้นสั่งมาเยอะเลยครับแสดงว่าร้านนี้อร่อย
อะไร จ้ะ
ผมมาจะห่อกับกินที่บ้านกันเยอะ
จ้ะ
วันนี้ฝนไม่ตกก็โอเคหน่อย
จ้ะส่วนมากจะห่อ
<laughs> ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ไปถึง
4 ทุ่ม
ตีสี่
โอ้ขายถึงตี 4
จ้ะ
โอ้แม่ค้าขยันมากเลยครับแสดงว่าเปิดร้านเย็นๆใช่ไหมฮะ
เปิดเนี่ยเพิ่งเปิดเลยค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดอ๋อ
เอาหอย แล้วทำไมไม่เอาไข่แบบนี้ล่ะ นี่หอยทอดสูตรอยุธยาเขา
สูตรอยุธยาเขา
จ้ะ
แต่ของเราเนี่ยพอดีมาคนเดียวก็เลยกินผัดไทยห่อไข่
ก็ผัดไทยห่อไข่
ครับ เดี๋ยวถ้างั้นเอานี้ให้ผมชุดนู้นด้วยก็ได้
อ่า
ครับ
ใส่จานด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ใส่กล่องแล้วราดกัน
ป้าเขาก็จะมีหม้อน้ำซุปด้วยนะฮะแล้วก็มีต้นหอมฝั่งนู้น แต่จริงๆมาโคราชก็อยากกินผัดโคราชแต่ว่าหาไม่เจอกินผัดไทยแทนแล้วกัน <laughs> อ๋อสูตรของป้าลวกเส้นนะฮะลวกเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย อ๋อ เส้นมันจะได้นุ่มอ๋อ และอาจจะลบกลิ่นเรื่องกลิ่นของเส้นไปด้วยนะฮะมีการลวก อ๋อสูตรเด็ดครับ นี่ก็เป็นกระเทียมเจียว แป๊บเดียวเอง ผัดไม่ถึงนาที เสร็จละ <laughs> เดี๋ยวก็จะห่อไข่ให้ นี่เสียดายไม่ได้ถ่ายรูป
อ๋อ ขับรถอ้อมไป
นี่อยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรฮะสนามอ๋อสนามกีฬาหน้า
ตรงนี้สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ
อ๋ออยู่ตรงสี่แยกไฟแดงพอดีเลย
พักรถ
ฮะอยู่ฝั่งตรง
ไฟแดงค่ะ
ไฟแดงอยู่ใกล้ๆป้อมตำรวจ
ป้อมตำรวจกับกู้ภัย
เลยเซเว่น บ้านกอกอ่ะเรียกบ้านกอก
ค่ะบ้านกอกค่ะ
อ๋อบ้านกอก
เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอุ้ยสัตว์ผัดได้เร็วมากเลย
เดี๋ยวลูกสาวใส่ถั่วให้
โอเคเดี๋ยวผมจะรอครับ
มะนาว
รอแป๊บนึงฮะเดี๋ยวมา แล้วก็ จะเป็นถั่วงอกครับ ขอบคุณมากครับครับ มาแล้ว เป็นหอย ผัดไทยห่อไข่สูตรอยุธยาฮะสูตรอยุธยา อยู่หน้าร้านเขาพอดีฮะโอเค ก็ห่อไข่ครับมันก็เลยจะ เป็นก้อนๆมา นี่เลย เดี๋ยวชิมแบบไม่ต้องปรุงเครื่องเลยนะ
เนี่ยแล้วที่นี่หมดหลังค่ะ
มันก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยว นะครับไม่ใช่เป็นเส้นหมี่แห้งนะ นี่มันเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวฮะเหมือนที่เห็นก็คือ ป้าแกก็จะลวกเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวฮะแต่หอมอร่อย เพิ่มพริกหน่อยดีกว่า จะหวานพอแล้วครับ หวานเปรี้ยวกำลังดี
แข่งคนเด็กน้อยกินเหล้าแข่งคนผู้ใหญ่กินเหล้า
อู้
บอกทำไมคะ ผู้ว่ามันคือ ทำค่ะ มาด้วยค่ะ มา
อันนี้เป็นหอยทอดเอาแบบกรอบๆเลยเนี่ยเล่นมือเลยฮะ
น้ำจิ้ม
อืม ยอด ก็เป็นผัดไทยแบบใส่หมูนะ ไม่ได้ใส่กุ้ง อืม ผัดไทยจัตุรัสครับ สูตรเด็ดเลย อยู่ใกล้ๆ
มีวันหนึ่งไม่รู้บินไปกู้ภัยที่ไหนยังมาทอดหอย
ที่ไหนครับ
ที่เนี่ยบินมาทอดหอยบินมาเลยนิด
โอ้บินบรรลือฤทธิ์เคยมากินโอ
มีอยู่วันหนึ่งจ้า
้
มาทอดหอยกินเนี่ยไปเอ้า
เอาบินบรรลือฤทธิ์
ไม่รู้ไปทำอะไรมาแต่งชุดกู้ภัย
อ๋อครับ
เป็นชุดเลยค่ะ
ครับผม
มารถตู้
มารถตู้หนึ่งเลย <coughs> เห็นป้าบอกว่า เคยมีคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ ที่เป็น <coughs> มูลนิธิร่วมกตัญญูครับ เคยแวะเข้ามา ทานด้วย
มาเล็ก
มีหอยทอดด้วยครับ จัดหอยทอดหน่อย
หอยทอด
กินอะไรดีอ่ะอร่อยทั้งคู่เลย
เจอแมว เจอแมว ปานยังคือว่า กินอะไรจ๊ะ อะไรดีจ๊ะ
อืม
ข้าวเหรอคะข้าวกะเพรา ถามอะไร
ใครขับมา เส้นทางเข้าชัยภูมินะครับ ป้าแกขายถึงตี 4เลยนะ แวะกินตอนไหนก็ได้นะ ผ่านสีคิ้วผ่าน ด่านขุนทดมาเลี้ยวซ้ายมาก็ถึงจัตุรัสแล้วครับ ไม่ไกล
แค่ติดมา หวานเนี่ยตกลงนี่มีอันเดียวเหรอลูกมันปิวไปเปล่า
อืม
เนี่ย มีสองอันไม่ใช่เหรอ เออ มีสองอันนะถ้าจำได้ บอมันหมดสิ มันยังจะทิ้งหา
อืม ผลไม้ครับ
กะเพราหมูไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวปะคะ
อันนี้หอยทอด หอยนางรม
ผัดไทยเขาแบบไม่ได้เด้อ ไอสัตว์เลี้ยงอ่ะไม่ต้องมาปรึกษาจะสมบัติมีคนไม่เลี้ยง บ้านมีตัวนึง บ้านมีตัวนึงไม่กินข้าวไม่ขออาหาร นี่มาใส่ถุงได้มันทำอย่างอื่นอีก เอาเนี่ยเอาข้าวเอาผัดไทยใส่ก่อน ใช่ไหม
อร่อยมากครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ วันนี้ ท้องฟ้าสีฟ้านะครับที่อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิฮะ วันนี้เราพักทานข้าวแป๊บนึงครับมากิน หอยทอดนะฮะ เอาไปกินหอยทอดกันนะ เนี่ย นี่ครับบรรยากาศของผมก็อยู่ตรงร้าน ผัดกะเพราผัดไทยหอยทอดอยุธยาฮะตรงนี้เลยนะครับป้าก็ขายตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปที่รถ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ ตลาด ตอนกลางคืนนะฮะของที่จัตุรัสเรานะฮะ โอ้ ตรงนี้ก็ เย็นฮะท้องฟ้าอากาศดี เหมือนฝนกำลังจะตกเลยครับข้างบน ท้องฟ้าเนี่ย ตรงนี้ขายอะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้มีขายยำปูม้าด้วยครับ ตรงนี้ก็จะมีวัดจีนฮะ ศาลเจ้าพ่อ หลวง บรรเทาฮะ โอ้ ตกเย็นแล้วฮะตอนนี้บรรยากาศหน้า ศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาครับผม ไม่มั่นใจว่าเขาปิดไปแล้วนะฮะก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะฮะ ก็มากราบหลวงพ่อ บรรเทานะฮะที่จัตุรัสครับ อยู่หน้าธนาคารกสิกรฮะตรงนี้เขาก็จะมี ที่กินนะฮะอยู่ตรงใกล้ๆสถานีตำรวจเลยนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะฮะอากาศดีมากเลย นะฮะดูวัด กลางคืนสวยมากครับ